แล้วหลังจากนี้นี่มันน่าจะเริ่มอันนี้มันถือว่าเริ่มแรงไหม
เมื่อวานตกแต่ว่าตกเฉพาะในตัวละงู
ยาว
ต้นใหญ่ ต้นมันจะใหญ่ ต้นแค่แบบ
ไม่ต้องปักไม้
ไม่ต้องปักไม้ใช้ตะข่ายพยุงต้นนะคะ
พยุง
อ๋อตะข่ายช่วยพยุงต้นนะคะ
ช่วยพยุงต้น
เวลามันดกมาก
เก็บแบบว่าสวยงามแบบว่าเก็บ
เก็บแบบกันหนุนกันเองกันสองคน
เก็บสตรอเบอรี่ไม่ใช่เก็บสตรอเบอรี่
เก็บเลย
นี่นะคะ
ใน
นี่ตำ
ลูกก็แม่ค้าที่
ตำพริกแกงส้มมันจะหอม นี่ลูกนี่มันสูง
เดี๋ยวรอตอนเทเข้าไป
ท่วมหัว วันนั้นคุณยายเก็บ เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเอาไปให้คุณแม่ทำน้ำพริก
ปลายตุลาค่ะแล้วก็ต้นมกรา
เม็ดใหญ่นะคะ
ค่ะเม็ดใหญ่
ที่โดยเฉพาะอาศัยอยู่ริมทะเลอะค่ะการปลูกผักชนิดไหนที่เหมาะสมเฉพาะพื้นที่ของเราใช้ปุ๋ยหมักร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ค่ะปุ๋ยหมักอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ย ไหนก็คือจะเป็นพวกมะพร้าวพวกตระกูลปาล์มน้ำมันนะคะ ผลรายได้นะคะ ของปาล์มน้ำมันเนี่ย
สองเม็ดได้ไหม
เอาเลยค่ะเอาเนี่ย
ค่ะเร็วเร็ว
เอาไป น้องค่ะ ไปค่ะ
ไม่
ตรงจุดไหนนะคะท่าเรืออะไรคะตรงนั้น
น้องแตงกวา
อ๋อแตงสี่เหลี่ยมไม่เนื่องจากว่าพันธุ์ที่เราใช้
ใช่ค่ะเขามาจากไหนคะแตงไทยนั้น
ที่นั่นเลย
ถ่ายให้เห็นสวนปาล์มด้วยนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ใช่ช่วงนี้แบบว่าไม่มีน้ำน้ำไม่พอ วันก่อน พอเก็บแตงกวาหมดแล้วก็เอาต้นพริกลง ประมาณ37 วันได้เก็บ อันนี้ได้10 กว่าวันนะ
แล้วก็
แตงกวาในบางที32 วัน ก็ได้เก็บ ไอ้ยี่ห้อนี้มันจะหนัก พันธุ์นี้มันจะหนักมัน ผมแตงกวาหมด
เหลืองอินโดเขาเรียกเหลืองอินโดค่ะ สวยมากเม็ดโตแล้วก็ ลูกมัน สีสวยลูกสีเหลืองสวย